ด้วยความคาดหวังว่าเรากำลังเดินมาในเส้นทางที่ที่ถูกต้องนะครับ เรามีทีมฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจทีมฟุตบอลน่าจับตาดู คงไม่หยุดอยู่แค่การทำทีมฟุตบอลเพื่ออยู่ในณตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ การเซ็นสัญญาครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ที่เราเห็นว่าเรามีความทะเยอทะยานที่จะกลับไปอยู่หัวตารางนะครับ แล้วก็ไล่ล่ากับความสำเร็จด้วยนะครับ เรารู้สึกดีใจมากที่เราได้เซ็นสัญญากับนักเตะผู้นี้เป็นผู้เล่นตำแหน่ง แนวรับนะครับเซ็นเตอร์แบ็กเราได้ดูฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนซูซูกิคัพ
ครับ
ดูเกมระหว่างไทยจะได้เห็นเขานะครับเราได้ทาบทามเขาก่อนที่เกมซูซูกิคัพจะเริ่มต้นขึ้น
ครับ
นะครับทันทีที่รู้ว่าเขามีสิทธิ์ที่ได้โควต้าแล้วก็ติดทีมชาติฟิลิปปินส์มาเล่นซูซูกิคัพนะครับแต่ดีลเนี่ย จบลงหลังจากสิ้นสุดรอบแรกของซูซูกิคัพนะครับฟิลิปปินส์ก็ตกรอบไปแล้วเขาได้เล่นกับทีมไทยด้วยแล้วเขามี ความเข้าใจฟุตบอลไทยแล้วก็ได้เห็นนักเตะไทยด้วยนะครับซึ่งซึ่งอันนี้เราก็รู้สึกดีใจว่าเขาได้มีประสบการณ์กับกับผู้เล่นของไทยลีกนะครับนั่นทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นว่าคนนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่จะทำให้ทีมของโค้ชมาริโอ มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับนิโฮมเนี่ยเป็นนักเตะสวีเดนนะลีกสวีเดนลีกสูงสุดของสวีเดนนะครับ ทีมในสวีเดนเองหรือทีมหลายๆทีมในในทวีปเอเชียหรือหลายๆที่เนี่ยก็คงต้องการอะไรถึงเขาเช่นกันก็ต้องขอบคุณขอบคุณเอเจนต์ของเขา thank you for choosing us choosing to join us and fight together นะครับก็ต้องขอบคุณเขาเรื่องนี้ด้วยครับ